ก่อนที่สือไทยจะได้อ้าปากพูด ก็โดนผู้เป็นแม่ใหญ่ชิงตัดหน้าพูดไปเสียก่อน ข้าว่าก่อนที่จะสั่งอาหาร เรามาเปิดร้านอย่างเป็นทางการ เพื่อเรียกแขกเขื่อก่อนดีหรือไม่ แปะ แปะ สืออิงตบมือเรียกคนงานที่รออยู่ด้านหลังประตูสองสามคน พอได้ยินเสียงสัญญาณ คนงานก็เอาป้ายไม้ติดหน้าบ้านของลี่หลิว ประดับโคมแดง ติดม่านจนเสร็จถึงได้เรียกทุกคนมายืนออกันหน้าบ้าน ว้าว มีป้ายหน้าบ้านเราด้วยขอรับพี่รอง สวยมากเลยขอรับ ลี่เฉินเจ้าจอมจุนเดินไปสำรวจป้ายที่เพิ่งทำเสร็จ เขาจับโน่นดึงนี่อย่างสงสัยว่ามันทำได้เช่นไร จนท่านแม่ต้องรีบดึงเขากลับมา กลัวจะทำให้เสียงาน ซึ่งป้ายร้านถูกเขียนว่า ร้านนั่งกินอย่างที่ลี่หลิวเคยบอกสือไท่ไว้ เอาล่ะ เอาล่ะ ทีนี้ก็ให้เจ้าของร้านจุดพลุเพื่อให้กิจการรุ่งเรือง สือหานพูดจบ คนทั้งบ้านมองไปที่ลี่หลิวโดยไม่ได้นัดหมาย นางจึงเดินอุ้ยอ้ายออกไปรับไม้ไผ่ด้ามยาวที่จุดไฟไว้ด้านบน เพื่อสะดวกในการจุดพลุ สือหานเห็นเด็กน้อยเดินนำออกมา ก็อดตกใจไม่ได้ เด็กน้อยผู้นี้ได้รับความไว้วางใจจากครอบครัวมากมายเช่นนี้เชียวหรือ เพื่อนสนิทอย่างจางลี่เฉินและซ่งเจ้าเจีย ก็หันไปมองหน้าสือหานอย่างอยากรู้เช่นกัน เขาทำได้เพียงแต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้พวกเขา จะไม่ให้ยิ้มได้เช่นไร นางเพิ่งอายุได้เพียงเท่านี้ก็เป็นผู้นำครอบครัวได้แล้ว หากในภายภาคหน้า นางแต่งเข้าตระกูลสือของเขา จะต้องคุมคนงานนับหลายสิบชีวิตได้อย่างแน่นอน บุตรชายข้าตาแหลมยิ่งนัก ลี่หลิวกำลังเดินไปจุดพลุ สือไท่รีบเดินตามไปช่วยนางจับไม้ที่จุดไฟ นางมองหน้าเปื้อนยิ้มของเขาอย่างสงสัย กลัวว่าข้าจะตกใจพลุแค่ไม่กี่ร้อยดอกเนี่ยนะหรือ พลุแค่นี้จิบจิบ หากพวกเจ้าได้เห็นการแสดงพลุไฟที่แสนอลังการในยุคปัจจุบัน มันเทียบกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำกับพลุเพียงแค่นี้ ทว่าสื่อไทยก็มาช่วยจับแล้ว หากนางไล่เขาไปคงดูไม่ดี นางจึงรีบจุดพลุสองข้าง แล้วปล่อยไม้ที่จุดไฟ ก่อนจะวิ่งไปแอบด้านหลังท่านพ่ออย่างห้ามไม่ได้ สื่อไทยที่ถูกทิ้งไว้ก็ยืนงง พอสายพลุจุดไฟใกล้ถึงพลุ เขาจึงรีบเดินถอยหลังออกมา ฟูฟ้า ปุ้ง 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 เสียงดังก้องกังวานทำให้เหล่าชาวบ้านที่ไม่ได้ออกไปทำงาน และบ้านผู้นำชุมชนออกมาดูด้วยความสนใจ ท่านพ่อ ครอบครัวลีน่าจะกำลังเปิดร้านขอรับ มีการจุดพลุไฟด้วยขอรับท่านพ่อ ปายรุ่ยฉีที่เดินออกไปดูหน้าบ้าน เดินเข้ามาบอกผู้เป็นพ่อและรองผู้นำชุมชนอีกสองคน เอาล่ะ เราไปดูกันเถอะ ไหนๆพวกเขาก็มีน้ำใจอยู่บ้าง เราก็ไปอุดหนุนพวกเขาเสียหน่อยเถิด จะได้ไม่เสียน้ำใจ ป่ายเคอผู้นำชุมชนกล่าวชวนเพื่อนสองคนและครอบครัวไป เพื่อร่วมเปิดกิจการเล็กๆของพวกเขา ตอนนี้พวกชาวบ้านส่วนมากคงไม่กล้ากลับจากการทำไร่นา หากเราที่เป็นผู้นำไม่ไปเลยก็กระไรอยู่ จึงชวนครอบครัวและเพื่อนพ้องไปเปิดโต๊ะพวกเขาเสียหน่อย จะได้มีกำลังใจในการทำอาหารต่อไป ข้าอยากไปด้วยจะแย่แล้วเจ้าค่ะ อาหารที่พวกเขานำมาให้เมื่อเช้านี้อร่อยจนข้าลืมไม่ลงเลยจริงๆ งั้นเราก็อย่ารอช้าอยู่เลย รีบไปกันเถอะ หานห้าวเฟิงรองผู้นำกล่าวจบ ก็ลุกขึ้นเดินนำหน้าไป เพราะเขาได้ยินข่าวว่า ครอบครัวนี้ทำอาหารหอมไปห้าบ้านแปดบ้าน ข้าอยากรู้นักว่ามันจะอร่อยสมกับกลิ่นหอมนั่นหรือไม่ ดูเถอะ พอเอาเข้าจริง เขาก็รีบร้อนไปก่อนพวกเราเสียอีก มามา เมียข้า เดินช้าๆหน่อยนะแม่ทูลหัว ป่ายเคอเห็นหานห้าวเฟิงเดินนำลิ้วไปก่อน จึงลุกขึ้นแล้วบอกเมียรักว่าไม่ต้องรีบร้อน อย่างไรเสียเราก็เป็นถึงผู้นำชุมชน ต้องได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซี่โครงหมูทอดเปรี้ยวหวานขอรับ ลี่จงเดินเอาอาหารในครัวมาแล้วนั่งลงเสิร์ฟอย่างสุภาพ พร้อมแนะนำชื่ออาหาร เขาถือถาดขนาดกลางเดินวุ่นอยู่สองสามรอบ จนลี่หงต้องออกโรงไปช่วยเสิร์ฟ หลังจากเปิดร้านได้ครู่หนึ่ง ก็มีรถม้าจากกำแพงตามออกมาอีกหลายสิบคัน เพราะได้ยินสื่อไทยบอกว่า ร้านอาหารที่จะเปิดครานี้อร่อยกว่าร้านดังเป็นหลายเท่า จึงทำให้เพื่อนๆของเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้โต๊ะที่วางเรียงรายกว่าห้าสิบโต๊ะ ที่ขนาดหนึ่งโต๊ะนั่งได้ห้าคนก็เต็มไปแล้วกว่าครึ่ง ลี่หลิวและท่านแม่ต้องปาดเหงื่อทนความร้อนระอุของแดดยามใกล้เที่ยง และเตาไฟอย่างห้ามไม่ได้ สืออิงทนไม่ไหวจึงเข้าครัวไปช่วยหั่นหมู หั่นพริก พร้อมกับสื่อไทย แค่เปิดกิจการวันแรก แขกเครือก็มามากถึงเพียงนี้ ตอนนี้มือน้อยๆของนางแทบพันกัน ยังดีที่มีเตามากกว่าสี่เตา กระทะมากกว่าหกกระทะที่ลี่หลิวซื้อมาเตรียมเผื่อไว้ ผู้ติดตามอย่างจางปิงและเว่ยหนิงกลายเป็นคนคอยตักน้ำมาใส่ตุ่มและช่วยล้างกระทะอย่างคล่องมือ อาหารที่นางทำออกไปเสิร์ฟก็มีเพียงผัดกระหล่ำปีน้ำปลา ซี่โครงหมูทอดเปรี้ยวหวาน ข้าวหยก สามชั้นตุ๋น และไก่คั่วพริก อาหารถูกวางไว้บนโต๊ะได้ไม่นานก็หมดลงอย่างกับว่าเททิ้ง แม่นางหวัง พวกหมูไก่ ผักใกล้หมดแล้ว เจ้าต้องการให้คนของข้าไปซื้อให้หรือไม่ ไม่ต้องเจ้าค่ะ ข้าเก็บไว้อีกที เดี๋ยวข้าทำเมนูนี้เสร็จก่อนจะไปยกมาให้เจ้าค่ะ เมื่อสืออิงที่ช่วยหั่นผักหั่นเนื้อได้ยินเช่นนั้น ค่อยยิ้มออกมาได้บ้าง นางทนดมกลิ่นหอมหวานนี่มานาน หากอาหารหมดลงนางคงเสียดายเอามากๆเป็นแน่ ลี่หลิว โต๊ะมุมสั่งอาหารเพิ่ม พวกเขาอยากกินซี่โครงหมูทอดเปรี้ยวหวานอีกหลายสิบจาน ท่านพ่อ รอหน่อยนะเจ้าค่ะ ช่วยเรียกท่านพี่มาหาข้าทีเจ้าค่ะ ได้ได้ เดี๋ยวพ่อออกไปรับแขกก่อน ท่านพ่อ ท่านช่วยปิดประตูหน้าบ้านก่อนเถอะเจ้าค่ะ แล้วช่วยให้คนคอยบอกทีว่า วันนี้ร้านเราคนเต็มแล้ว ได้ได้ ลี่หงเห็นคนมามาก ทั้งแขกในกำแพงเมืองและชาวบ้านธรรมดา ตอนนี้โต๊ะเกือบเต็มทั้งห้าสิบโต๊ะแล้ว ดีที่บุตรสาวสั่งพวกหมู เนื้อวัว ไก่ และผักมามากในช่วงเช้าที่มีคนมาส่งให้ถึงที่ มิฉะนั้นอาหารคงไม่เพียงพออย่างแน่นอน อ้าว ท่านผู้นำชุมชน ท่านมาด้วยหรือขอรับ ลี่หงเดินมาจะปิดประตู เห็นว่ากลุ่มที่มาวันนั้นพากันมาหกเจ็ดคน จึงรีบเชิญเข้าด้านในแล้วปิดประตู ก่อนจะหันไปบอกคนรถของสือไทยว่า วันนี้โต๊ะเต็มแล้ว ร้านปิดแล้ว คนเยอะถึงเพียงนี้เชียว ปายห่าวเย่อุทานออกมา หากมาช้ากว่านี้คงไม่มีที่นั่งแล้วจริงๆ ดีที่นางรีบวิ่งตามหลังหานห้าวเฟิงมา ทำให้ป่ายเคอและบุตรชายรีบวิ่งตามมาด้วย มิเช่นนั้นคงไม่ได้เข้ามาแม้แต่ประตูบ้าน ทางนี้เลยขอรับมีโต๊ะว่างอยู่สองโต๊ะ เดี๋ยวข้าต่อโต๊ะรวมกันให้จะได้นั่งสะดวก ลี่หงรีบจัดโต๊ะให้ชนกัน วางหมอนนั่งใหม่ให้เข้าที่พอดีกับจำนวนคน ส่วนหมอนที่เหลือก็เอามาวางรวมไว้ด้านหลังที่นั่ง ก่อนจะถามว่ารับอะไรดี เว่ยหนิงกับจางปิงคอยเดินเสิร์ฟน้ำจากมิติของลี่หลิว นางยกตุ่มมาตั้งไว้ในครัวแล้วบอกว่า น้ำนี่ไว้เสิร์ฟแขก นางผสมน้ำในมิติไปเกือบสองถังเลยทีเดียว ไม่ว่าใครที่ได้กินก็จะสดชื่นและใจเย็นลง พอเห็นแขกมานั่งใหม่ พวกเขาก็เอาแก้วน้ำชาขนาดกลาง วางจัดเตรียมแล้วเทน้ำใส่แก้วให้แขก ก่อนจะตั้งกาน้ำในมิติไว้กลางโต๊ะแล้วเดินออกไป รอประเดี๋ยวนะขอรับ คนครัวจะรีบทำอาหารมาเสิร์ฟอย่างแน่นอน ลี่หงรับเมนูอาหารแล้วเดินเข้าครัวไปบอกบุตรสาว ลี่หลิวและชายสามเดินยกพวกเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว กระดูกหมู หน่อไม้ และผักอีกมากจนสือไท่เห็นเข้า จึงอาสาไปช่วยยก ของพวกนี้ถูกเก็บไว้ด้านหลังบ้านเช่นนี้เลยหรือ ถึงเขาจะสงสัยอยู่บ้าง แต่ก็ช่วยยกมาเก็บไว้ในครัวจนเสร็จ แล้วจึงหั่นหมูหั่นผักต่อ เว่ยหนิงขอน้ำเพิ่มหน่อย โต๊ะข้าหมดแล้ว เพื่อนของสือไทยเอ่ยเรียกขอน้ำเพิ่ม ทำให้อีกหลายโต๊ะขอเพิ่มตามๆกัน สองผู้ติดตามจึงคอยเติมน้ำอยู่แบบนั้น พวกเขาจะกินน้ำอะไรกันนักหนา อาหารก็กินเหมือนไม่ได้กินมาเป็นชาติ หากสาวๆเห็นแบบนี้ ยังจะมีสาวน้อยใหญ่มาคอยชอบพอพวกเขาหรือไม่ เว่ยหนิงที่อายุเพียงสิบห้าเดินจนขาแทบหลุด จึงบ่นออกมาระหว่างทางที่เดินไปเติมน้ำกับท่านพี่จางปิง เจ้าเคยกินฝีมือของแม่นางแล้วนี่ คราก่อนเจ้ายังแย่งอาหารกับข้าอยู่เลยมิใช่หรือ เมื่อจางปิงเอ่ยมาเช่นนั้น เขาก็ถึงกับกลั้นขำในลำคอ ครานั้นท่านสือหานก็เป็นเช่นกัน เขาหน้าแดงกลั้นขำอย่างห้ามไม่ได้ จางปิงลูบหลังน้องชายอย่างเอ็นดูก็จริง คนพวกนี้กินครั้งแรกจะมุมมาม แต่ครั้งหน้าพวกเขาจะเริ่มชินไปเอง และเขาคงไม่อยากกินอาหารจากที่อื่น เพราะขนาดข้าที่ได้ลิ้มลองไปแล้ว ยังไม่อาจเปิดใจให้อาหารพ่อครัวที่บ้านสือคงอีกเลย ข้าก็อยากกินอาหารที่นี่อีกครา แต่หน้าที่ย่อมมาก่อนอย่างอื่นอย่างใด ว่าแล้วเขาก็กลืนน้ำลายคำโตลงคอไป ชา ก้องแก๊งก้องแก๊ง เสียงหม้อกระทะดังมาจากในครัวไม่หยุดหย่อน ลี่หลิวตั้งหม้อขนาดใหญ่ ต้มน้ำแกงไก่ ใส่หน่อไม้หวาน ตุ๋นด้วยไฟแรง จนได้ทีค่อยให้ท่านพ่อ ลี่จง และสองผู้ติดตามตักใส่ถ้วยใหญ่ไปวางเสิร์ฟตามโต๊ะต่างๆ และเร่งทำอาหารจนแขกเหรื่อเริ่มอิ่ม ลี่หลิวเห็นสองแม่ลูกตระกูลสือคอยช่วยงานโดยไม่ปริปากบ่น จึงทำอาหารเพิ่มอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะผัดเนื้อใส่ขิงแล้วเอาไปวางไว้ที่ห้องใต้ถุนที่เงียบสงบ ต่างจากข้างนอกที่ผู้คนพลุ่งพล่าน ท่านแม่ต้องควักข้าวออกจากหม้อใส่ถังไม้แล้วหุงเพิ่ม เพราะเกรงจะไม่พอ หาแขกเหรื่อ หากพวกเขาต้องการเพิ่มจะได้ไม่ต้องรอนาน คนด้านนอกกินอาหารจนอิ่มก็นั่งพูดคุยกันจือแจ้วอย่างสนุกสนาน จะมีก็แต่พวกที่มาทีหลัง พากันยืนอออยู่หน้าบ้านอย่างน่าสลอน จนคนรถต้องไปแอบกระซิบผู้เป็นนายจ้างอย่างสือหานว่ามีคนอีกมากยืนรออยู่ที่หน้าบ้านเพื่ออยากมาใช้บริการ เมื่อเขารับเรื่องก็บอกคนรถไปยืนรักษาความสงบก่อนจะขอตัวเพื่อนไปดูในครัว เอาคนครัวไปไหนกันหมด แม้แต่ผู้ติดตามของข้าก็หายไป เมื่อได้ยินเสียงคน เจ้าตัวน้อยจอมจุนก็หลงคืน วิ่งออกมาจากห้องใต้ถุน ก่อนหน้านี้คนเยอะมาก จนเขาไม่สามารถวิ่งเล่นได้ ทำได้เพียงแค่ช่วยล้างผักในครัวอยู่เช่นนั้น จนมือสองข้างของเขาเหี่ยวจนไม่น่าดู ท่านลุงสือ ด้านนี้ขอรับ สือหานเดินตามที่เด็กน้อยกวักมือเรียก พอเห็นครอบครัวลีนั่งล้อมวง แถมยังมีภรรยาและบุตรชายนั่งกินข้าวด้วยความพึงพอใจ เขาจึงนั่งลงข้างภรรยาและบอกครอบครัวลี่ว่า ด้านนอกนั้นยังมีชาวบ้านและคนในกำแพงมาอีกจำนวนหนึ่ง พวกเจ้าจะทำเช่นไร ลี่หลิวได้ฟังเช่นนั้นจึงบอกแผนการว่า ให้คนที่อิ่มลุกขึ้นก่อน ค่อยเปิดรับคิวต่อไป และคนที่นั่งโต๊ะมีเวลาในการนั่งเพียงครึ่งชั่วโมง หลังจากที่ได้รับอาหารครบ นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียว หากทำเช่นแม่นางน้อยว่า คนที่กินอิ่มก็จะลุกไป และคนใหม่ก็ทยอยเข้ามาได้อย่างสะดวกสบาย แต่เจ้าเปิดแค่ช่วงเวลาสิบโมงถึงช่วงบ่ายสองจริงๆงั้นหรือ เวลามันไม่กระชั้นชิดไปหน่อยหรือไม่ สือหานถามด้วยความสงสัย ทั้งที่ลูกค้ามากถึงเพียงนี้ แถมแขกในกำแพงเมืองก็ติดใจไม่น้อย ฟังจากที่ผู้คนส่วนใหญ่พูดคุยกัน อาหารในเมืองนับไม่ได้กับอาหารรสเลิศที่นี่เลยแม้แต่น้อย นางควรรีบกอบโกยสิถึงจะถูก ท่านลุงหาน ข้าเพียงอยากเปิดร้านเล็กๆพอเลี้ยงปากท้อง แต่มาบัดนี้ผู้คนมากมายนัก ข้ากับท่านแม่ยังมือไม้แทบพันกัน หากไม่ได้ท่านป้าอิงกับสื่อไทย และผู้ติดตามของท่าน เกรงว่าพวกเราคงรับมือไม่ไหวเป็นแน่ ข้าคิดมาดีแล้วเจ้าค่ะ ข้าจะเปิดรับจองคิวเป็นโต๊ะ และจำกัดเวลาในการนั่งเพียงหนึ่งชั่วโมงต่อโต๊ะ และข้าก็ต้องการหาผู้ช่วย หากท่านสามารถช่วยแนะนำให้สักหน่อยคงจะดีไม่น้อย เวลาทำงานเพียงสี่ชั่วโมง และเก็บกวาดล้างจานอีกหนึ่งชั่วโมง รวมทำงานห้าชั่วโมง หากมากกว่านี้ข้าคงรับไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ พอทุกคนได้ฟังก็คิดตามที่แม่นางน้อยว่า นางรู้จักวางแผนแถมยังถามผู้มีอิทธิพลอย่างสือหานว่า จะหาคนได้ที่ใด นางมีระเบียบการที่ลงตัว แถมยังไม่ทำให้ตนเหนื่อยจนมากเกินไป สือหานมองหน้าภรรยาอย่างพอใจ หากมองข้ามเรื่องร่างกายเล็กๆที่แสนจะบอบบางนี้ไป นางก็ไม่ต่างจากผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่วนสื่อไทยยิ้มบาง เมื่อเห็นท่านพ่อใหญ่และแม่ใหญ่เอ็นดูนางด้วยความยินดี งั้นประเดี๋ยวข้าจะออกไปแจ้งข่าวให้ผู้คนก่อน พวกท่านก็อยู่กินมื้อเที่ยงกันไปเถิด จะได้มีแรง ส่วนคนครัว ข้าจะให้พ่อครัวที่บ้านมาช่วยเจ้าอีกแรง พอพูดถึงผู้ช่วยในครัว แน่นอนว่าหากส่งคนอื่นมาคงได้รับประโยชน์ไปมาก มิสู้เอาคนครัวของตนมาฝึกงานที่นี่เลยจะไม่ดีกว่าหรือ ได้เจ้าค่ะ ทำตามที่ท่านว่าได้เลย บ่ายวันนี้จบลงด้วยการปิดร้านก่อนเวลา เพราะพวกเครื่องครัวได้หมดลง นางบอกให้ผู้ที่อยากจะมากินจองโต๊ะลงชื่อไว้ก่อน ส่วนอาหารจะถูกจัดเสิร์ฟโดยทางร้าน และจะไม่มีการแจ้งเมนูล่วงหน้า แล้วแต่ความสมัครใจของผู้ที่อยากจอง คนในเมืองที่มาในวันนี้ทั้งหมดจับจองโต๊ะไปมากกว่าครึ่ง ส่วนชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันมาจับจองคิวไว้มากเช่นกัน จนตอนนี้คิวที่ถูกจับจองไว้มากกว่าร้อยโต๊ะ นั่นหมายความว่านางต้องเตรียมอาหารไว้ให้เพียงพอมากกว่าสองร้อยโต๊ะต่อวัน ช่วงบ่าย ร้านหอวังมาตามนัดที่รับปากกับลี่หลิวไว้ พอเห็นคำสั่งซื้อของแม่นางน้อย ทำเอาพวกเขาต้องรีบขอตัวกลับไปเตรียมข้าวของอย่างรวดเร็ว ครอบครัวสื่อไทยขอตัวกลับก่อน ทว่าสื่อไทยกับผู้ติดตามกลับยังไม่กลับไป เมื่อนายน้อยอยู่คอยช่วยเก็บข้าวของ พวกเขาที่เป็นผู้ติดตามก็ต้องคอยช่วยนายน้อยของตนอีกที คนรถที่วิ่งเที่ยวไปเที่ยวส่งก็ได้รับการต้อนรับจากลี่หงเป็นอย่างดี เขามอบข้าวถ้วยใหญ่และเนื้อผัดขิงกับซี่โครงหมูทอดเปรี้ยวหวานที่ยังมีติดหม้อไม่มาก ตักให้คนรถจนพูนถ้วย พวกเขากินกันอย่างกับว่าหิวมากจนสามารถกินม้าได้ทั้งตัว เมื่อคนม้าของซือไท่กินเสร็จจึงอาสามาช่วยล้างชาม จึงทำให้งานเก็บกวาดเร็วขึ้นไปอีกไม่น้อย ตกเย็น ลี่หงนั่งนับเงินจนมือพัน นี่เพียงแค่ห้าสิบโต๊ะ หากเป็นวันพรุ่งนี้ มีผู้คนจากในกำแพงเมืองมาร่วมจองโต๊ะใหม่เป็นร้อยห้าสิบโต๊ะแล้วล่ะก็ เขาคงได้นอนทับกองเงินกองทองเป็นแน่ ลี่หลิวคิดค่าอาหารตามที่สือไท่แนะนำมา หากเป็นเมนูผักคิดเพียงสิบถึงสามสิบอีแปะ เมนูเนื้ออันไหนที่ค่อนข้างยาก ให้คิดห้าสิบอีแปะขึ้นไป ซึ่งวันนี้หนึ่งโต๊ะก็กวยกำไรไปมากกว่าร้อยอีแปะ รวมๆแล้ว ท่านพ่อต้องได้รับมากกว่าห้าพันอีแปะ ซึ่งนั่นหมายความว่า วันนี้ท่านพ่อได้รับมากกว่าห้าตำลึงเงินเลยทีเดียว ถึงจะได้รับเงินเป็นจำนวนมาก แต่อาหารมันไม่หลากหลายพอ ลี่หลิวจึงคิดว่าควรทำน้ำมันพริกเพื่อเรียกความอยากอาหารให้แขกเพิ่มอีกหนึ่งเมนู และปลาเจียนกับปลาทอดเกลือก็สมควรทำเพิ่มมาด้วยเช่นกัน ที่บ้านตระกูลสือ พ่อใหญ่ ท่านช่วยข้าหน่อยเถอะขอรับ ข้ารับปากแม่นางน้อยไปแล้วนะขอรับ ท่านอยากให้ข้าเสียหน้างั้นหรือ นี่แน่ เจ้าเด็กปากเก่ง ตอนรับปากนางกลับไม่คิด ตอนนี้รู้จักอ้อนวอนพ่อของเจ้าแล้วงั้นหรือ สืออิงมอง ตีมือสือไทยที่กระดุมมือสือหานอย่างน่าหมั่นไส้ ตนเองไปรับปากแม่นางไว้แล้วทำไม่ได้ ถึงต้องมาคอยอ้อนวอนผู้เป็นพ่ออย่างกับเด็ก เฮ้อ การจะซื้อไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่หากต้องนำมันกลับมาด้วย มันก็ไม่ใช่ไกลๆ เจ้าคิดว่าหอยนางรมพวกนั้นจากไม่เน่าเสียเลยหรือ หากเป็นช่วงหิมะตกยังพอขนส่งได้ แต่ก็กินเวลาเป็นครึ่งเดือน เพราะทางล้วนเต็มไปด้วยหิมะ มันค่อนข้างจะเดินทางได้อย่างยากลำบาก นางบอกว่าหากเร่งเดินทาง ไม่กี่วันก็คงไปถึงชิงเต่านะขอรับ แม่นางน้อยรู้จักชิงเต่าด้วยหรือ สือหานที่เคยเดินทางไปถึงคราหนึ่ง ถึงกับคิดไม่ออกเลยว่า เด็กน้อยผู้นั้นจะรู้จักชิงเต่า เมืองชายทะเลที่อยู่ใกล้เราที่สุด แม่นางน้อยช่างมีความรู้กว้างขวางนัก ได้ได้ หากนางรู้ถึงเพียงนั้น ข้าจะถือโอกาสพาเจ้ากับแม่นางน้อยไปเปิดหูเปิดตา เออ พ่อใหญ่ นางอยากไปด้วยขอรับ หากนางไปด้วย แล้วที่ร้านนางเล่า นางบอกข้าว่า รออีกสักเจ็ดแปดวันให้ทุกอย่างลงตัวก่อน นางค่อยเดินทางไปกับข้าด้วยนะขอรับ เจ้าก็นะ จะทุ่มเทถึงเพียงนั้น หากวันหนึ่งนางไปชอบพอคนอื่นเข้า เจ้าจะทำเช่นไร ข้าต้องการทำเพื่อนาง และนางจักต้องเป็นของข้าอย่างแน่นอน สือไท่ตอบอย่างเด็ดเดี่ยวและมั่นใจ สือหานถึงกับจุกที่อก ดูจากแม่นางน้อยที่รู้ความแล้วเช่นนี้ นางไม่มีท่าทีเลยด้วยซ้ำว่าจะชอบบุตรชายของตน หากเขาผิดหวังขึ้นมาจักไม่กลายเป็นว่าข้าสนับสนุนผิดคนหรอกหรือ แต่ถึงกระนั้นก็นานมาแล้วที่เขาไม่เคยอ้อนวอนข้าเช่นนี้ ข้าผู้เป็นพ่อจะเห็นลูกชายเจ็บปวดได้อย่างไร ข้าคงทำได้แค่รีบรวบหัวรวบหางจับนางมามั่นหมายเสียแล้ว คงมีแค่ทางนี้แล้วกระมัง ที่จะทำให้บุตรชายมีความสุขได้